ตัวนี้เป็นชิปที่แกะมาจากการ์ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แกะมาจากการ์ดครับผม ตอนนี้อยู่ที่สองขีดนะครับ อยู่ที่สองขีดครับ การ์ดสองโลไอ้สิบสี่โลครับผม ยังแกะไม่หมดนะครับผมแกะมาสองวันแล้วยังไม่หมดสักที สิบสี่โลไม่น่าจะได้มากนะครับ ตอนมาก็ชื้นด้วยลูกค้ามาขายผม น่าจะได้ไม่เกินสี่ขีดนะครับ